ก็ตอไผ่เลี้ยงที่ส่งไปนะทุกคน มันจะไม่โตต่อจากต้นเดิมนะ จะโตจากหน่อใหม่ที่ออกมา นี่ จะขึ้นหน่อใหม่ นี่อันนี้ขึ้นมา ยอดหักซะแล้ว นี่ประมาณนี้นะ จะไม่โตจากตอเดิมนะ ฉะนั้นตอสั้น ตอคือถ้าเอาตามหลักความจริงตอสั้นเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าเขาจะรีบแบบ ใช้สารอาหารมาสุดตอปุ๊บเขาก็จะรีบเอาสารอาหารกลับลงไป แล้วก็มันจะขึ้นหน่อใหม่ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นแขนงล่างนะต่อจากล่างมันก็เป็นหน่อแหละ ประมาณนี้นะ ถ้าใครแบบกลัวแบบอยากได้ตอสูงๆยาวๆอะไรเงี้ย อันนั้นก็อาจจะเป็นแบบไม้ประดับ เอาไปทำรั้วประดับอะไรแต่ว่าถ้าไปปลูก คือเขาจะขึ้นจากหน่อใหม่แบบนี้ เขาจะโตจากหน่อใหม่นะคุณไผ่นะ ประมาณนี้ จะไม่ โตจากต้นเดิมไม่ใช่ว่าเอาต้นนี้ไปปลูกแล้วแบบจะค่อยๆยืดขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ แล้วก็จะออกใบออกบ้างไม่ออกบ้างในแบบนี้เห็นไหมนี่ อันนี้ใบสวยนี่ไม่แบบใบนิดเดียว แต่ว่าจะโตจากหน่อใหม่แบบนี้นะ ประมาณนี้ทุกคน